ใจสิ่งที่เคยผ่านมา
อืมนะฮะอ่ะแล้ววันนี้อีกหลายประเด็นเลยเดี๋ยวกลับมาตามฟังกันในชวนคลับอัพไซด์ในตอนนี้ฮะอย่าปล่อยให้คุณสวยรอนานนะฮะกับ
นะฮะ
Amorini Gems ครับผม
สวัสดีคุณหยิมแล้วก็คุณอันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ
สวัสดีจื้าวันนี้มาเป็นแพ็คคู่นิวจิ๋วโอ้ยทางนั้นเป็นทีมเสื้อขาวทางนี้เป็นทีมเสื้อดำ
ม ครับ ครับผม
โอ้โห
นะ
ตัวแทนแห่งตัวแทนแห่งความชั่วร้ายจะไปปะทะกับตัวแทนความสวย
เออ นะครับใส่เสื้อตามนิสัยนะฮะ
ใส่เสื้อตามนิสัยนะฮะประมาณนี้
โอ้โห
<laughs> เออครับผม
อ่าวันนี้นะฮะสองสาวจาก Amorini Gems เป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยกันบ้างหรือเปล่าครับวันนี้ลูกค้าเข้าไปเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมเราแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบให้การตอบรับดีมากตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าวันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายสำหรับเดือนแล้วบางคนก็เอ้ยวันนี้สุดท้ายแล้วก็ต้องไปช็อปกันเพราะว่าแคมเปญน่าสน
อืม ใช่นะครับบอกบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะวันนี้วันอังคารแค่เห็นรูปวงนี้
อืม อืม
อลังการมากจริงนะฮะ
อ่าวันอังคารต้องจัดความอลังการมาใช่ไหมครับคุณหยิมคุณอัน
ใช่ค่ะสำหรับเอ่อวันนี้เนาะเราก็แบบมีเป็นวงนี้ค่ะมาให้ชมกันเป็นแหวนนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็สไตล์แบบ boy ๆนิดนึง
ใช
แต่ว่าใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลยค่ะ
่
อ่าก็เป็นเป็นแหวนสำหรับถ้าเกิดว่าเป็นคุณสาวๆก็จะเป็นแบบ
ใช่
feel แบบ feel แบบมั่นๆหน่อย
เท่ๆหน่อยอ่า
อ่าแต่จริงๆวงนี้ผู้ชายก็ใส่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวงนี้คุณผู้ชายก็ใส่ได้เพราะว่าหน้ามันมีกว้างมากนะคะเหมาะสำหรับทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยค่ะ
อ่า
อื ม
สำหรับสเปควงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับวงนี้นะคะประดับเพชรอยู่หนึ่งเม็ดนะคะ ตรงกลางไซส์ห้าตังค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเรือนนะคะ เป็นตัวเรือนสไตล์โทนจะเป็น pink gold ผสมกับ white gold ค่ะ อยากจะบอกว่าวงนี้คือเก๋มากๆ ถ้าคุณผู้ชายแบบสายแฟชั่นชอบแต่งตัวชอบอะไรชิคๆก็แนะนำว่าวงนี้ก็คือตอบโจทย์แน่นอน
อืม
อ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าความเก๋ของเขาตั้มเขามีทั้งตัวเรือนที่เป็น
ื ม ครับ
white gold แล้วก็ pink gold จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวเรือนสองสีแบบนี้ใส่แล้วมันจะช่วยขับผิวให้มีความขาวขึ้นถูกไหมคุณหยิมคุณอัน
ครับ อืม มันดูมีดูมีออร่า
ค่ะ
ครับผม
ฮัลโหล
ใช่กับตัวเรือน pink gold นะคะ ยิ่งถ้าแบบจริงๆ pink gold มันใส่ได้ทั้งสองสีผิวเลยทั้งแล้วยิ่งแบบผสมผสานกันกับตัว
อืม
white gold นะคือยิ่งทำให้ผิวเรานะคะ ดูแบบดูเลิศมากเวลาใส่วงนี้ก็คือสวยแล้วก็
อ่า
bright แน่นอนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นใส่ได
อืมโอ้ยดูจัดเต็ม้ จัดเต็มขนาดนี้เนี่ยนะฮะเปิดราคากันหน่อยเอาราคาเต็มกันก่อน
อืม ราคาเต็มมาก่อนเท่าไหร่ฮะวงนี้
ค่ะวงนี้นะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่สามหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทค่ะแต่ว่าสำหรับชาวเก้าสิบสี่แล้วนะคะเราลดพิเศษให้นะคะอยู่ที่สองหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
ฮะลดไปหมื่นหนึ่งกลมๆ
ไม่นี่คืออลังการขนาดเนี้ยสองหมื่นกว่าเองนะ
สองหมื่นห้าพันแปดร้อยลดไปหนึ่งหมื่นเหลือสองหมื่นห้าพันแปดร้อย
อืม แล้วถามแทนคุณผู้ฟังนิดนึงกับโปรออมเพชรนี่ยังมีส่วนลดห้าร้อยอยู่ไหมฮะ
วงนี้ออมได้ไหมครับ
ได้ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจออมก็คือสาสามารถออมวงนี้ได้นะคะ ก็คือเข้าร่วมแคมเปญได้หมดเลยหรือว่าสนใจที่จะออมชิ้นอื่นก็สามารถออมได้เช่นกันค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ถ้าใครอยากจะเปิดออมก็คือลดเพิ่มอีกห้าร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะ
อ่า
จ้าเพราะฉะนั้นใครฟังอยู่เนี่ยตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมตั้ม
ครับ ไป F กันได้เลยวงนี้นะครับแล้วก็วงอื่นๆนะออมเพชรเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปเลยถึงห้าร้อยบาททันทีฮะ
อืม วันนี้โชว์รูมปิดกี่โมงครับคุณหยิมคุณอัน
ช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะเราจะเปิดบริการจนถึงหกโมงเย็นแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสนี้ก็ยินดีกับลูกค้าทุกๆคนนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาลองมาชมสินค้าก็คือสามารถนัดวันเวลาล่วงหน้าได้เลยค่ะ
อื
จ้า happy มากเปิดถึงหกโมงเย็นเลย
ม จัดไปนะฮะไปเจอกันได้ที่โชว์รูม
อืม
Amorini Gems นะฮะเยื้องกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะฮะ
ใช่ใครจะเข้าไปช่วงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมคือ
เออ ครับ
จองคิวนัดวันเวลาล่วงหน้ากับบัดดี้ช่องทางไหนได้บ้างครับทั้งสองสาว
ได้ค่ะก็คือลูกค้านะคะสามารถทักมาทั้ง ไลน์ แอดนะคะ inbox นะคะหรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดแปดนะคะเจ็ดเก้าสองสามหกสองเก้าได้เลยค่ะ
อ่านะครับ
อุ้ยลืมลืมถามลืมถาม
ลืมถามว่า
สตาร์บัคการ์ดยังมีอยู่ไหมฮะ
Starbucks Card วันโอ้ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออ
อุ้ยวันนี้ก็คือแบบลูกค้าเนื่องจากลูกค้าเดือนนี้เยอะมากจริงๆนะคะก็เลยหมดแล้วแต่ว่า
อืม
อืม
ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเรา
น่าจะมี
ใช
ค่รับ
น่าน่าจะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาแจกให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ อยากให้ติดตามนะคะ ว่าเดือนหน้าจะเป็นโปรโมชั่นอะไร แล้วก็จะเป็นของชิ้นไหนที่จะนำมาให้ทุกคนค่ะ
อ
แหมจริงๆพูดเหมือืนไกลพรุ่งนี้ก็เดือนหน้าแล้ว
ม ครับ
ถูกไหมเออแต่ว่าเดี๋ยวเราก็
ก็อยากให้ติดตาม
ก็อยากให้ติดตามนิดนึงว่ามีอะไรเป็นพิเศษ
รับนะคะ
อ่ะแล้วคุณลองคิด่คิดดูเลยนะโปรทุก
ใช
ว่า
เดือนของ Amorini Gems นี่คือเซอร์ไพรส์ไม่หวั่นไหวเออ
โปปังไม่ไหวโปปังเกินต้านจริงๆอืม
เจง อ่ะรอลุ้นกันพรุ่งนี้นะฮะเดือนหน้านะครับผม
ใช่นะครับพรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนก็คือเดือนหน้าละ
<laughs> เดือนหน้าครับผม
ใช่แล้วไม่ต้อง
นะครับ
inbox ปัญหาพวกเราเนาะเพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่บอกมาเหมือนกันเขาเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้เนาะ
เออ นะ แต่แนะนำนะครับไปเจอกันที่โชว์รูมนะฮะแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมจองคิวล่วงหน้ากันได้นะ
อืม
ศูนย์เจ็ดสี่
อืม
สองสองห้า สามเก้าเจ็ด และ ศูนย์แปดแปด เจ็ดเก้าสอง สามหกสองเก้า นะฮะ ไลน์ที่ แอท อมอรินีเจมส์ นะฮะ
กดไลค์ Facebook Amorini Gems หาดใหญ่ไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ เห็นไหมคุณนะฮะนี่ไงถ้าเกิดว่าคุณแวะเข้าไปคุยอ่ะคุณจะได้รับ
เออ
feeling แบบนี้นะฮะกับการบริการที่เป็นกันเองนะฮะกับ
ถูกต้อง
Amorini Gems นะฮะที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกันนะจ๊ะ
ตื่นเต้นมากเลยพรุ่งนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรอีกนะเพราะว่าเขาแจกบัตรดื่มกาแฟไปแล้ว
โอ้ยได้ข่าวว่าเดือนหน้านี่คือเราก็คิวไม่หวั่นไหวเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหม
ว่า
อะไรอ่ะศิลปินมาสดตัวจริงเหรอ
ไม่ อย่าพูดสิอย่าพูดไปอย่าพูดไปเขายังไม่ confirm
ฉันเองก็อยากจะได้เธอ
คือเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำ
เออ เออเออเรามีคำถามเรา
เขาจะรู้เขาจะรู้ไหมหรอว่าเป็นอีดิโก้
ไม่รู้หรอกเราจะไม่บอกว่าเป็นอีดิโก้นะแต่ตามลุ้นว่าจะเป็นใครนะฮะแต่ว่า
ไม่บอกหรอกเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเราจะหน้าแตก
ใช่
เออ
เออเออ
อ่ะไปฟังเพลงก่อนละกันนะฮะนี่คือสแตมกับตั้งแบดบอยชั้นละหนึ่งครับ
ครับผม เช้า